อืม ยาก
อยากได้ตัวไก่แก่บอกพันป่านี่โคตรคุ้ม
เอารูปไหนไปตั้งมัน
ไม่มีตังค์
เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย fuck what the fuck โอ้
ได้ตัวไก่ แก่มา ผมเป็นที่หนึ่งที่สองได้เลย
ไอ้เหี้ยโดนยิง เขาโดนยิงระหว่างที่รักกำลังทำซึ้งอยู่
ปั๊มนี่จะสู้ไม่ได้
ไม่รู้ว่าโดนยิงมาจากไหน
ไม่เอา
เป็นปืนฮันนี่แบ็คเจอร์
มันก็ได้คนธรรมดา
เก็บเสียงด้วย
ผมปั๊มยังไง
เกือบตายชักยาไม่มีเลือดไหลอีกโอ้โหเหี้ยให้กูชีวิต
ไม่ถึง ตังค์ แป๊บนึงคันหู ใช่
What the
อย่าง
fuck
พาวเวอร์
What the fuck man What the fuck man
แบบไมค์ผิดไงเฮ้ย
มันอยู่ไหนวะ
แซงกูได้ไงวะ
Wallpaper เฮ้ยก็เจอมันแล้วที่รัก อ๋อไอ้มันกำลังจะขึ้นมาหากายเว้ย มันกำลังจะขึ้นมาหากายเว้ย
ไป
ไอสัตว์แม่งไม่รู้ซะแล้วว่ากูมีไซก้า motherfucker มึงขึ้นมานี่คือกูจะหย่อนหัวมึงลงไปเลยไอสารเลว ยักษ์เขาจะสู้มัน เปิดไปโทษทีฮัลโหลฮัลโหล โย่โย่ อุ้ยเชี่ยตายเลยควย ไอ้ควยโอ้ fuck fuck อุ้ยเชี่ยตายเลยควย ไอ้ควยโอ้ fuck